สุภาษิตบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สิบสี่ ประตูหันไปหันมาด้วยบานพับของมันฉันใด คนเกียจคร้านก็ทำอย่างนั้นบนที่นอนของเขาฉันนั้น กลิ้งไปกลิ้งมาพลิกไปพลิกมาไม่ลุกสักที ประตูมันหันไปหันมาพับไปพับมาโดยการเคลื่อนที่ของบานพับ แต่สังเกตว่าประตูเนี่ยแม้มันเปิดผ่านไปหนึ่งร้อยครั้งแล้ว มันก็ยังอยู่ที่เดิม มันไม่เคยเคลื่อนที่จากที่อย่างมันเลยมันก็พับไปพับมาเนี่ยก็เหมือนคนเกียจคร้านนะฮะโอ้ฉันเคลื่อนที่เยอะเลยแต่เคลื่อนที่ซ้ายขวาซ้ายขวาพลิกไปพลิกมาบนที่นอนเท่านั้นเองแต่ว่าผ่านไปสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ทำอะไรก็ยังพลิกไปพลิกมาคนเกียจคร้านนอนอยู่บนเตียงของเขาแล้วก็พลิกตัวจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งแล้วทำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ลุกไปทำงานเสียทีจริงๆในมุมหนึ่งก็คือว่าประตูเนี่ยมันยังดีกว่าคนเกียจคร้านเลยนะประตูเพื่อมันเปิดไปเปิดมาเปิดไปเปิดมาอย่างน้อยมันก็ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยออกไปทำงานทีละคนทีละคนทีละคนแต่ไอคนเกียจคร้านก็ยังพลิกไปพลิกมานอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิมไม่ว่าใครจะออกไปทำงานกี่คนกี่คนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะยินเสียงประตูเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่เขาก็ยังไม่ไปไหนยังพลิกไปพลิกมาอยู่บนที่นอนอยู่บนเตียงของเขาอยู่ดีก็อันนี้เป็นภาพเห็นภาพอันหนึ่งบางทีเราก็เป็นอย่างนั้นเนาะลุกไม่ขึ้นไม่อยากจะลุกโอ้วันจันทร์อีกแล้วโอ้นะไม่ค่อยอยากจะไปพลิกไปพลิกมาไม่อยากจะลุกแต่ในเรื่องนี้สามารถมองในมุมฝ่ายวิญญาณก็คือว่าคนที่เพลิดเพลินอยู่ในความบาปในกิเลสตัณหาในความสุขแห่งโลกนี้ปล่อยตัวอยู่ในความต้องการที่ตามใจปรารถนาของตัวเองตามโลกียวิสัยต่างๆตามความราคะตัณหาของตัวเองแล้วไม่สนใจที่จะแก้ไขไม่สนใจที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยไม่สนใจที่จะลุกขึ้นมาทำตัวให้ถูกต้องทำตัวดำเนินชีวิตในความซื่อสัตย์กับพระเจ้ากลับใจจากบาปของตนก็เป็นเหมือนกับคนเกียจคร้านนั่นแหละก็คือว่าไม่ว่าใครจะปลุกยังไงเขาก็ยังไม่ลุกเขาก็ยังจะอยู่จมอยู่ที่เดิมของเขาเนี่ยนะอาจจะมีการขยับตัวบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นการขยับตัวที่ตั้งใจจะลุกออกจากไอ้ที่ที่เขาอยู่จริงๆบางครั้งจิตสำนึกเขาจะอาจจะกระตุ้นเขาเวลาเขาทำผิดกระตุ้นเออไม่ดีนะไม่อยากจะทำบางทีมีเพื่อนมาเตือนเขานี่นายนายอย่าทำตัวอย่างนั้นเลยเออก็เปลี่ยนไปนิดนึงขยับไปขยับมาแต่แม้ดูเหมือนจะมีการขยับแต่ว่าก็ไม่ได้ลุกจากเตียงสักทีแม้พระเจ้าจะตีสอนเขาด้วยเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นไม่เชื่อฟังพระเจ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามกิเลสตัณหาก็เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตโอเคก็ขยับตัวขยับตัวซ้ายทีขวาทีแต่ก็ไม่ลุกจากเตียงสักทีโอ้ถ้าคุณเป็นคนเกียจคร้านฝ่ายวิญญาณในมุมนี้เนี่ยวันนี้รีบลุกขึ้นมาด่วนอย่าพลิกไปพลิกมาอย่าจมอยู่ในที่เดิมอีกต่อไปสำหรับบางคนอาจจะมีการเคลื่อนไหวบ้างก็คือพลิกตัวอีกสักนิดหนึ่งเวลามีคนมาปลุกเวลาพระเจ้ามาปลุกให้ลุกขึ้นให้กลับใจใช่ไหมโดยที่ว่าเขาก็เริ่มตั้งใจเอาละฉันตั้งใจที่จะกลับใจใหม่ตั้งใจแต่ก็ไม่ได้ลงมือทำก็แค่ตั้งใจเวลาแบบฟังเทศหรือว่าตั้งใจเวลานมัสการรู้สึกพระเจ้าทำในงานในจิตใจเอาละตั้งใจแต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างสักทีก็ยังพลิกไปพลิกมาอยู่บนที่เดิมของเขาในจมอยู่ในบาปเหมือนเดิมของเขานั่นเองความเกียจคร้านในฝ่ายวิญญาณหากทำไปเรื่อยๆมันจะไม่เหมือนกับบาปที่เคยชินแล้วบาปนั้นก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเริ่ม ลุกไม่ขึ้นไม่อยากจะลุกขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นหากเป็นเช่นนี้ต่อไปในที่สุดเนี่ยเขาจะเป็นผู้เชื่อที่ไม่กลับใจจมอยู่กับที่หลังจากผ่านไปนานหลายปีสิบปียี่สิบปีแล้วชีวิตฝ่ายวิญญาณเขาจะไม่ไปไหนเขายังคงอยู่ที่เดิมด้วยเหตุนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าบางทีเราเห็นคริสเตียนบางคนโอ้โหเขาเชื่อพระเจ้านานกว่าเราอีกเขาเชื่อพระเจ้าตั้งสามสิบปีแล้วแต่ทำไมนิสัยของเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลยเขาเป็นคนเกียจคร้านในฝ่ายวิญญาณในมุมของข้อนี้เขาขยับตัวบ้างขยับตัวบ้างเวลามีการเตือนจากพระเจ้าแต่เขาไม่ลุกจากที่เดิมของเขาเขาไม่กลับใจจากบาปของเขาไม่ละทิ้งบาปแล้วก็หันออกมาทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าลุกขึ้นมาทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าประสบการณ์ของคนเหล่านั้นที่เชื่อพระเจ้านานๆแต่ไม่ยอมลุกจากบาปที่เขาจมอยู่ก็เป็นเหมือนเดิมๆก็คือว่าเวลาเดือดร้อนก็อธิษฐานกับพระเจ้าพออธิษฐานเสร็จพระเจ้าก็ช่วยกู้เขาแล้วเวลาไม่นานอย่างรวดเร็วเขาก็ลืมพระองค์ไปเสียแล้วก็กลับไปทำเหมือนเดิมไม่ลุกมาจากที่ที่นั้นเขากลายเป็นคนเกียจคร้านในฝ่ายวิญญาณขอพระเจ้าช่วยเราที่ทุกคนในที่นี้เมื่อเราได้ยินคำเตือนจากพระเจ้าเสียงปลุกจากพระเจ้าลูกเอ๋ยอย่าจมอยู่ในบาปนั้นอีกต่อไปเลยอย่าให้เราแค่ขยับตัวพลิกตัวแต่ให้เราลุกขึ้นมาแล้วก็กลับใจใหม่ลุกขึ้นมาทำงานของพระเจ้าลุกขึ้นมาทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อจะไม่เป็นคนเกียจคร้านในฝ่ายวิญญาณ